น้องทอง หมาพันธุ์ไทยตัวอ้วนกลม ที่บ้านเล็กๆ ในชุมชนกรุงเทพ อยู่ดีๆ ก็เริ่มเห่าหอนเสียงดังกลางดึก ทำเอาคุณตาของบ้านงงมาก ทำไมหมาน้อยถึงตื่นตัวขนาดนี้ แมวเหมียวนามลายก็วิ่งไปวิ่งมา พร้อมกับจ้องมองมุมมืดของบ้าน เหมือนเห็นอะไรที่เราไม่เห็น เสียงเห่าและเสียงกรีดร้องของสัตว์เลี้ยงยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ คุณตายังกังวล แต่ยังไม่กล้าลุกขึ้น จนจู่ๆ แผ่นดินไหวเล็กๆ ก็สั่นไหวเบาๆ บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน พลันน้องทองกับลายก็พยายามนำทางทุกคนให้ออกจากบ้านก่อนเลย ความฉลาดและสัญชาตญาณของพวกเขาช่วยชีวิตครอบครัวนี้จากอันตราย โดยที่คนเรายังไม่ทันรู้ตัว หลังจากเหตุการณ์ทุกคนในบ้านรู้สึกขอบคุณมากขึ้น และเชื่อมั่นว่าสัตว์เลี้ยงไทยมีพลังพิเศษคอยปกป้องใจกลางบ้านเสมอ น้องทองและลายยังคงเป็นฮีโร่เงียบๆ สัญชาตญาณดีๆ ที่ช่วยรักษาความปลอดภัยของครอบครัวไทยตลอดไป